สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ASMR ลอง episode 2 วันนี้ผมมีของเล่นใหม่ จะมาลอง แต่ก่อนจะเข้าไปเรื่องของเล่น ผมมีเรื่องจะชี้แจงเล็กน้อย วันก่อนคุณพ่อผมเขาเจอ โฆษณาเกี่ยวกับ ที่ขัดหู ที่หัวจะเป็นพลาสติก ซึ่งมันจะต่างกับมาสคาร่าตรงที่ว่าไม่ว่าผมจะลูบแค่ไหนยังไงเนี่ย มันอาจจะมีเสียงแต่มันเบามาก แต่ว่าอย่างมาสคาร่าขนตอนผมถูอะผมยังมีความรู้สึกว่าผมยังได้ยินเสียงตอนไม่เปิดแทสแคมแต่นี่มันเบามาก ลูดเองโดยใช้หูปกติไม่ได้ยินเลยวันนี้จะมาลอง จริงๆมันมีสองด้านอีกด้านหนึ่งเขาไว้สำหรับเหมือนปั่น แป๊บนึงนะ เวลาพี่เครียด พี่เป็นกรดไหลย้อนจากความเครียดแล้ว น้ำย่อยมันออกสักพักมันก็จะเกิด แก๊สในท้องแล้วมันก็จะแน่นท้องแน่นอก บางทีก็จะเลอ น้ำย่อยก็จะไหลขึ้น มาตามเลอแล้วพอโดนบ่อยๆฟันบริเวณข้างในก็จะค่อยๆแตก แต่ตอนนี้ถอนฟัน โซนในออกหมดแล้ว ที่มันอยู่ใกล้ๆกับคอ ที่อยู่ใกล้ๆกับนั่นแหละ ก็คือถ้าพี่มีไอ้ ไมค์ลูบหูคนหรือ เป็นไอ้ซิลิโคนหูมาเสียบตรงนี้อาจจะได้ยินเสียงแบบปั่นขี้หูด้านนี้ด้วยก็ได้ นะ แต่ตอนนี้วันนี้เราด้านนี้ก่อนเดี๋ยวจะลองปัดดูว่าเสียงยังไงแล้วค่อยถู ใช้นิ้ว ลูบยาวๆแบบ มาสคาร่าไม่ได้เพราะพื้นที่มันสั้น ต้องถูแทนแล้วมั้ง ต้องเพิ่มเสียง ต้องเพิ่มเสียง เพื่อได้ยินเสียงเบาแต่มันก็จะได้ยินเสียงอย่างอื่นดังไปด้วย ไม่ได้พื้นที่มันสั้นไป แล้วพี่มือใหญ่ ถ้าคนมือเล็กอาจจะถนัดแบบว่า ถูรัวๆอาจจะได้แต่พี่มือใหญ่ไป พื้นที่มันไม่ถนัด สั้นไปโอเคงั้นไม่ work เดี๋ยวลองลูบดิแต่ ด้วยความที่มันสั้นอาจจะ อันนี้ลูบกับขอบโลหะของตัวไมโครโฟน มันได้ยินแค่ไหน โอ้ต้องระวังเดี๋ยวโดนก้าน ส่วนอื่นเดี๋ยว ต้องขยับมาใกล้ๆหน่อย แล้วก็ เนื่องจากพื้นที่มันมีแค่นี้ เราก็ต้อง โอ้ต้องระวัง อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่ งั้นลองงี้จับมืองี้ด้านหนึ่ง พี่ต้องจับเพราะไม่งั้น มัน ให้เนี่ยมันไม่ติดแน่นมันเคลื่อนไหวง่ายเดี๋ยวมัน ไม่ได้ สำหรับผมผมไม่ work ต่อให้รัวตรงขอบแต่มันก็จะมีจังหวะที่มันตกไปตรง ไมค์ทำให้เสียงดังได้เดี๋ยวลองทำอีกข้างดูสิ โอเค อาจจะได้แต่คุณต้องมีสมาธิ ตาคุณอาจจะไม่ได้มองกล้องเพราะ การมันไม่ได้ยาว ตาคุณจะต้องจ้องมองให้สีฟ้านี่ตลอด เพื่อดูว่าเวลาเราถู เราจะไม่ เลยขอบจนเกิดเสียงดัง ก็ถือว่าน่าจะพอทำได้ แต่ต้องเพิ่มเสียง สำหรับ Tascam ต้องเพิ่มเสียงหน่อยเพราะมันเป็นวัตถุที่เบามาก เพื่อจะเก็บเสียงที่เบาจำเป็นต้องเพิ่มเสียงแต่เมื่อเพิ่มเสียงก็ noise ทั้งหมดรอบๆก็จะ ถูกดูดเข้ามาหมด ก็มีข้อดีก็มีข้อเสียต่างกัน แต่เพียงตาเราต้องมีสมาธิมองให้สี แปรงฟ้านี่ตลอดเพราะว่าถ้าเราเลยมาปุ๊บมันก็จะ หล่นลงมาหรือถ้าเราขึ้นไปสูงมาก ก็จะไปโดนก้านที่เหลือแทนโอเค งั้น เหลืออีกทางนึง มาตรงไมโครโฟนกลางนี่ ว่าถูได้ไหมถ้าถูไม่ไหวก็จะหมุนแบบไม้ปั่นหูขนเป็ดนั่นแหละ แต่บริเวณตรงนี้ มันไม่มีขนยื่นออกมาฉะนั้น เล่นหมุนอย่างนี้ไม่ได้ต้องหมุนอย่างนี้ เพื่อให้ขนแหลมๆสัมผัสกับไมโครโฟน เดี๋ยวลอง ดูสิมันต้อง ยังไงดี โอเคอย่างนี้มั้ง เหมือนเดิม ไม่เคยรู้สึกง่วงสำหรับผมมันกลายเป็นตื่น ถูข้อ ถูมันก็เป็นเสียงแหลมๆงั้นโอเคเหลือสุดท้ายคือ หมุนปั่นหมุนไง แต่เป็นแนวด้านข้างของมันนั่นแหละเพราะอย่างที่ผมบอกแนวนี้มันไม่น่าได้ลองดูกันเลย ไม่มีขนอะไรเลยมันเรียบ โอเค แล้วก็ เมื่อยแขนตัวเองเดี๋ยว วางมือยังไงดีนะจะได้ไม่เมื่อย อะไรวะ เสียงไง เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ง่วงเลย เมื่อกี้เอ้ยมึงจะแพ้เสียงอะไรแค่นี้ โอเคมา ตื่น มันไม่ได้ฟินเลยนะ ทำไม โอเค มุมของผมมุมน่าจะประมาณนี้ แล้วก็กดให้มันทิ้งน้ำหนักให้มันโค้ง ไปที่ปลายแล้วก็หมุน หมุนไป หมุนไป โอเคนี่ก็น่าจะโอเคนะ วันนี้ของเล่นน้อยหน่อย แล้วก็ ASMR ลอง EP หน้าน่าจะเป็นเรื่องหูเพราะว่า ผมไปเจอ แม่พิมพ์ซิลิโคนหู แต่ไม่รู้ว่าตรง ด้านหลังมันอะสามารถสวมตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้าสวมไม่ได้อาจจะต้องเอากรรไกรหรือคัตเตอร์ค่อยๆกรีด แล้วก็ลองสวมดู มันมีแบบที่พอดีรุ่นแหละแต่มันแพง แล้วมันต้องนำเข้าเราไม่รู้ต้องเสียค่าภาษี นำเข้าแค่ไหนด้วยไง เพราะนี้มันต้องจ่ายภาษีเข้าอยู่แล้วเพราะมันสินค้า Import แต่เพียงแต่ไม่รู้ว่า มันจะบวกเท่าไหร่ฉะนั้นแล้ว เลยต้องหาจากไอ้พวก Shopee หรือ Lazada ที่มันส่งเข้ามาแทน ก่อน เอาละก็ จบการทดสอบเพียงเท่านี้ แล้วก็เรื่องสุดท้าย ผมได้พูดไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะ มีการแนะนำโปรโมทช่อง ASMR ที่ผมมองว่าโอเค ผมฟังเสียงแล้วโอเคแล้วก็ รู้สึกว่า น่าจะไปได้ดีอาจจะไปได้ดีกว่าผมด้วย แต่ก็คือ ยอดวิวก็น้อยเพราะว่าระบบ SEO ของ YouTube ในการค้นหาช่องพวกเขา อาจจะค้นไม่เจอเพราะว่า ASMR นี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้น้อยมีเยอะมาก จะว่าแต่เมืองไทยเลยทั่วโลกน่าจะมี ASMR นี้เยอะอยู่ ฉะนั้นแล้วผมจะ ช่วยสักหน่อยเป็น อย่างน้อยช่วยนิดๆหน่อยๆเพื่อ จะทำให้คนติดตามผมไปติดตามพวกเขาหรืออาจจะช่วยทำให้คนที่ชอบ ได้เข้ามาดูคลิปผมได้รู้จักช่องพวกเขาด้วย ถ้ายังไงในส่วนของช่วงแนะนำช่องซึ่ง ผมจำไม่ได้ว่ามีกี่ช่องแต่เยอะอยู่ที่ผมได้กดกระดิ่งเอาไว้ แล้วก็ช่องที่อาจจะไม่ได้ขึ้นไม่ต้องเสียใจ ผมจะถือโอกาสให้คนที่เป็น ASMR Niche ไม่ว่าจะ เพิ่งเริ่มต้นหรือทำมานานแล้วแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักคอมเมนต์ข้างใต้ คลิปนี้ได้เลยแนะนำตัว ฝากช่องได้เลย ถ้านอกเหนือจากช่องที่ผมขึ้นในวิดีโอแล้ว ถ้าคุณเป็น ASMR Niche คนอื่น เฉพาะกับวิดีโอนี้ผมยินดีให้ฝากช่องได้เลยเหมือนฝากร้านอะแต่ในฝากช่อง ASMR Niche ของคุณ แต่ผมก็ไม่ใช่พื้นที่ใหญ่นะผมก็พื้นที่ พื้นที่ 1,000 ของช่องหนึ่งหลักพันซับอะ ที่เหลือคุณก็อยู่ที่ไอเดียในการจะ ผลิตคลิปออกมาแล้วก็ไม่ต้องสนเรื่องที่ว่าอุปกรณ์อาจจะมีการใกล้เคียงกัน เพราะยังไงต่อให้อุปกรณ์ใกล้เคียงกันแต่คนทำการลงน้ำหนักมือสถานที่ที่จะเก็บเสียงและอื่นๆมันไม่เหมือนกันอยู่ดีครับ